สวัสดีครับ วันนี้จะมา แกะสินค้าที่สั่งมาจาก TikTok นะครับ ผมก็ได้สั่งสั่ง นาฬิกานะครับ X สิบ Pro นะครับผม สั่งไปจาก TikTok ในราคารวมส่งแล้วราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ว่าดูสินค้าที่เขา แถมมานะครับ จะครบหรือเปล่า แล้วก็นาฬิกานะครับผมที่ผมสั่งมาจะเป็นยังไงนะครับ ที่สั่งมาก็เป็น มี ของแถมก็จะมี มีสายนาฬิกานะครับ สีดำจุดแดงนะครับผมหนึ่งเส้น เคสนะครับผม เคส แล้วก็ฟิล์มนะครับ ไม่รู้ว่าฟิล์มจะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เคส เคสของ อ นาฬิกานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในตัวนาฬิกานะครับ ตัวเรือนนะครับ ว่า ว่าข้างในมีของแถมอะไรบ้างนะครับผม มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีการบุบนะครับผม แต่น่าจะไม่เสียหายอะไรนะครับ เป็นยี่ห้อ เออเป็นรุ่น Smart Watch รุ่น X สิบ promax นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยววิธีใช้การตั้งค่าการเชื่อมต่อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะผมก็เพิ่งสั่งนะครับผม เพิ่งสั่งเพิ่ง มาจะมาลองใช้นะครับ ในส่วนของ กล่องนะครับก็มีคู่มือนะครับผม แล้วก็ผมสั่งเป็นสายสีขาวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี ชาร์จ แท่นชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีตัวเรือนนะครับผม นี่นะครับ วิธีวางตำแหน่งนะครับ มันจะมีเดือยนะครับผมเดือยสองตัวนี้นะครับ เป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ให้ชนกับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแถบ ทองเหลืองนะครับผม จะชนกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการชาร์จนะครับผม นี่นะครับ มันจะเข้าไปเลยนะครับ นี่แล้วก็จะวางชาร์จแบบนี้นะครับผม เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป ชาร์จแบตก่อนนะครับผม ยังไงจะมารีวิวให้ ดูอีกทีนะครับผม ส่วน ฟิล์มติดหน้าจอไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นมีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่ามีฟิล์มไหม ที่เขา ซื้อมาเขาบอกว่าจะแถมเคส แถมฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า นี่นะครับ นี่ นี่เป็นฟิล์มนะครับผม อ่า เดี๋ยวติดฟิล์มอะไรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ